เมื่อลุงได้รับงานรีวิวกกน.
ลุงปล่อยต่อเว้ย F เดี๋ยวลุงส่งไปให้ขึ้นจอมา300เดี๋ยวรีวิวให้เลยเดี๋ยวลุงจะรีวิวกกนให้เท่ๆเลยอะ
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น พูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น
รีวิวเร็ว
เอ้ยลุงรีวิวกางเกงก่อน กางเกงลุงเป็นอย่างนี้ ยี่ห้อนี้ ของดีเว้ย เอ้า เห็นยัง นี่ ยี่ห้อนี้ดีเว้ยเทโบเชื่อลุง ดูข้างหลัง เอ้า เทโบ โอเคยัง ใช้ดีใช้ดียี่ห้อนี้เอ้าเทโบ ลุงปล่อยต่อเว้ย F เดี๋ยวลุงส่งไปให้